สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะ ทำคลิปในเรื่องของการเลี้ยงไปเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้คุยกันในเรื่องของการขายบ้างนะพอเลี้ยงแล้วเนี่ยหลายๆท่านจะติดปัญหาว่าเอาไปขายไข่ขายจิ้งหรีดขายยังไงนะ ผ่านมุมมองนั้นนี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้นันนี้ก็ทำตลาดเอง เอาไปขายเองด้วย ส่งด้วย เราขายหลายช่องทางมันก็เป็นรายได้เข้ามาหลายๆหลายๆที่ นะส่งไปด้วย ขายเองด้วย ขายปลีกด้วย ใครอยากได้อะไรก็จัดสรรให้นะมันก็จะเป็นรายได้เข้ามาหลายๆทางรวมกันมันก็จะเป็นจำนวนเยอะ พอเลี้ยงชีพเราได้นะคะวิธีทำตลาดง่ายๆของนี้ก็คือจะออกไปขายตามตลาดชุมชน ในพื้นที่ใกล้เคียง หมู่บ้านใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียง การขายก็จะขายง่าย ๆ ก็มีสองสินค้า มีสองตัวก็ตัวต้ม ต้มแล้วแพ็คถุงละครึ่งโล ก็ขายถุงละแปดสิบ ถ้าซื้อสองถุงก็ร้อยห้าสิบก็ตกโลละร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อีกแบบนึงก็คือคั่วไม่ได้ทอดนะคะคั่ว คั่วไปเนื่องจากว่าเขตนี้เขาจะชอบกินคั่วคั่วนี้จะใส่ถ้วยถ้วยละยี่สิบบาทสามถ้วยห้าสิบบาท มันก็จะตกถ้วยหนึ่งขีดหนึ่งเนี่ยแหละค่ะก็ขีดยี่สิบบาทสามถ้วยก็ห้าสิบบาทถัวเฉลี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณโลละร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบบาท มันก็เป็นการทำตลาดที่ดี แล้วก็นี่ได้ตลาดส่งจากการขายแบบนี้ เนื่องจากจะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาทักถาม เขาก็อยากได้ไปขายที่ตลาดอื่นที่ไม่ชนกับเรา เราก็สามารถส่งได้ด้วยนะคะ หลาย ๆ ท่านเจอปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงแล้วไม่รู้จะขายใคร ไม่รู้จะขายยังไง ลองเอาวิธีนันนิดไปทำตลาดดู แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ เวลาที่เราไปเดินตลาดเนาะ ไปดูร้านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแมลงทอดอะค่ะ ไปถามเขาว่าเขา ซื้อจิ้งหรีดจากไหน ซื้อมาราคาเท่าไหร่ ถ้าเราส่งเนี่ย เราส่งราคาเท่านี้ โอเคไหม ส่งกันรอบๆหนึ่งเนี่ยใช้เท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งใช้เท่าไหร่วันหนึ่งใช้เท่าไหร่เนี่ยฮะสามารถคุยเสนอขายกับเขาได้ มันก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆมีตลาดสด ลองไปทำตลาดกันดูนะจ๊ะไม่ยากจ้ะ